Is it saying? พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านในวาระครบรอบ3ปีการก่อตั้งองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยเพื่อรวมพลังพี่น้องไทยผู้ปฏิเสธอำนาจเผด็จการทรราชที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดตรงและต้องการต่อสู้เพื่อล้มล้างระบอบดังกล่าวแล้วร่วมกันสร้างสังคมอารยะ ใต้ระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนสามปีมาแล้วยิ่งปรากฏชัดว่าคณะคอสชได้นำชาติไทยถอยหลังเข้าสู่ระบอบอำนาจนิยมเผด็จการทอราชของฝั่งอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง โดยยึดกลุ่มผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติจนได้สร้างความเสียหายตกตำ่ำแก่บ้านเมืองอย่างเด่นชัดการจะแก้ปัญหาของชาติไทยอย่างแท้จริงได้นั้นจะต้องอยู่บนหลักการประชาธิปไตยองค์การเสรีไทยขอเสนอแนวทางการสร้างชาติใหม่โดยย่อ ดันต่อไปนี้ 1. ยกเลิกรัฐธรรมนูญโจรที่มุ่งสืบอ,อำนาจไปอีกนับ20ปีทันทีแล้วจัดให้ประชาชนเลือกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่ให้แล้วเสร็จภายใน6เดือนตามกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ในช่วง3ปีที่ผ่านมาคณะ,ะเผด็จการทรราชที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดโตง่งได้พยายามทำลายกลไกประชาธิปไตยให้สิน้นซากแม้กระทั่งหมุดประชาธิปไตยที่คณะราชได้ปักไว้เป็นอนุสร์แก่ลูกหลานไทยก็ถูกทำลายด้วยจำเป็นจึงจำเป็นต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญโจรน,นี้โดยทันที 2. ยกเลิกพระราชบัญญัติกฎอายการศึกพุทธศักราช2,457และกฎหมายทุกฉบับที่ออกโดยคณะรัฐประหารทุกชุดที่ยังมีผลใช้บังคับอยู่โดยกฎหมายทุกฉบับของชาติไทยจะต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาไทย ที่เป็นตัวแทนของปวงชนเท่านั้น 3. ทํทำให้กองทัพเป็นของประชาชนและมุ่งรับใช้ชาติตามหน้าที่รั้วของชาติโดยอยู่ใต้การกำกับของตัวแทนปวงชนที่ผ่านการเลือกตั้งเท่านั้นและทหารต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง 4. ทํทำให้การศึกษาไทยสามารถพัฒนาศักยภาพของพลเมืองให้สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยที่ก้าวหน้าและขจัดวัฒนธรรมที่ล้าหลังมุ่งทำลายกำแพงขวางกันก้นจิตสำนึกและศักยภาพของเยาวชนเน้นสร้างความสามารถในการแข่งขัน ของพลเมืองไทยในอนาคตอย่างจริงจังและให้พลเมืองมีนิสัยรักการเรียนรู้คิดวิเคราะห์เป็นและรักเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทั้งนี้รัฐบาลจะต้องทุ่งมงบประมาณเพื่อให้การศึกษาเป็นสวัสดิการพื้นฐานที่ฟรีและทั่วถึงแก่คนไทยทุกคน 5. ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนามีความเป็นเอกภาพและปราศจากการแทรกแซงของอำนาจรัฐน,นอกจากนี้ศาสนาทุกศาสนาจะได้รับการคุ้มครองภายใต้หลักการเคารพสิทธิมนุษยชนของกันและกันและหลักการอยู่ร่วมกันโดยสุขสงบสันติและไม่เบียดเบียนกัน ภายใต้หลักการแห่งรัฐเสรีประชาธิปไตย 6. ล้างระบบอยุติธรรมให้สิ้นไปจากสังคมไทยทันทีโดยถือเอาการสร้างระบบยุติธรรมที่สมบูรณ์เป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนทุกระดับได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและยึดถือวัฒนธรรม การเครารพกฎหมายเป็นรากฐานการสร้างพราดรภาพสื่อไปเ็ 7. ล้างระบบเศรษฐกิจทุนนิยมผูกขาดของประเด็จการทรราชที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดตรงยางเด็ดขาดทันทีแล้วถือเอาการสร้างระบบทุนนิยมเสรีการสร้างความสามารถในการแข่งขันของคนไทยทุกระดับและ เน้นการกระจายรายได้ได้ที่เป็นธรรมเป็นวาระแห่งชาติทั้งนี้จะต้องสร้างหลักประกันความสมดุลระหว่างการพัฒนาการผลิตภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมพร้อมกับเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยมีศักยภาพสูงอยู่แล้วเช่นการท่องเที่ยวและการบริการต่าง 8. สร้างหลักประกันสวัสดิการสังคมต่างๆให้พลเมืองทุกระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสาธารณสุขที่ต้องให้บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง 9. ถือเอาการลงทุนด้านการขนส่งและโทรคมนาคมเป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสอนประสานการแข่งขันโดยโลกปัจจุบันได้เช่นต้องทำให้ค่าใช้จ่ายในระบบโลจิสติกต่ำลงจาก15%ให้เหลือไม่เกิน12%ของการลงทุนภายในเวลาไม่เกิน3ปี 10. ต้องระดมทรัพยากรทุกชนิดเพื่อพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้ทัดเทียมกับอาระยะประเทศโดยเน้นส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาศักยภาพความสามารถในการแข่งขันของเยาวชนอย่างจริงจังมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเร่งด่วน 11. ต้องยกเลิกพันธะสัญญาใดนๆในที่รัฐบาลโจนคอสอชอได้ทำไว้กับเอกชน หรือรัฐบาลใดๆที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วสร้างระบบการจัดการทรัพยากรและผลประโยชน์ของชาติให้เป็นไปตามหลักธรรมาพิบาลที่แท้จริงไม่หลอกลวงเหมือนที่รัฐบาลโจรได้กระทำองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยเสนอแนวทางการสร้างชาติข้างต้นนี้ด้วยสำนึกว่า ชาติไทยได้ถูกเผด็จการทรราชที่มีความคิดอนุรักษนิยมสุดตรงปร้นและพาไปสู่หุบเหวแห่งความตกต่ำอย่างที่สุดจึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องระยมสรรพกำลังของพี่น้องทั้งหลายเพื่อล้มล้างกลไกสิ่งเลวร้ายแล้วช่วยกันถือเป็นวาระแห่งชาติในการแก้ไขให้บ้านเมือง อยู่บนเส้นทางแห่งเสรีประชาธิปไตยและการพัฒนาที่ตรงลากปัญหาสอดคล้องกับความเร่งด่วนและสร้างผลอันยืนยงสืบต่อถึงรุ่นลูกหลานต่อไปพี่น้องที่รักทั้งหลายเผด็จการทหารทรราชที่มีความคิดอนุรักษนิยมสุดโต่งได้พยายามสืบทอดอำนาจ โดยสร้างอาณาจักรแห่งความกลัวหน้าที่เฉพาะหน้าที่ที่สำคัญที่สุดณวันนี้คือการพร้อมใจกันไม่ยอมก้มหัวให้กับเผด็จการทรราชแลมาร่วมแรงกันยึดอำนาจคืนจากของประชาชนเพื่ออนาคตที่สดใสให้แก่คนไทยทุกคนโดยเร็วนายจารุคงเรือสวุวรรณ เลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยหากเธอได้ยินเสียงแพลงบันเลเธอจงกลับไปเรียก มันคือทวงทํานองของสามัญชนคนทธรรม่างเราหากเธอได้ยินเสียงกลองกระนํำมันคือเสียงเท้าของมวนชนกระหึ่มด้วยแรงของเสรีชน